เชื่องนะเนี่ย มาหาหลวงพี่ หลวงพี่เลี้ยงลูกน้องไว้เต็มเลย โอ้โห มาเฝ้าเข้าเฝ้าเข้าเฝ้า นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ มาตอนแรกยังจำไม่ได้ เห่าหน้าดูเลย พอมานั่งเก้าอี้นะจำได้นึกออกแล้ว อันนี้พี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย หน้าเหมือนกันเลยนะ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว แล้วไปอยู่ไหนอีกนี่ นู่นอ๋ออยู่นู่นก็มีอยู่ในห้องนู่นก็มี
ทั้งหมด สิบสาม ตัว
เพียบเลย อาหารเดือนละหลายนะเนี่ยหลวงพี่ กิจนิมนต์ วันนี้ชุ่มฉ่ำเลยฝนตก ทั้งวันเพิ่งจะเงียบ
นี่ก็เลย เราก็ ไม่ได้ใช้ต่อ อันนี้ ต้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราไปลองทำแนะนำมาเลย ส่งมา ส่งมาแล้วก็ฉันไม่ได้หมดตอนเช้าเพลเราก็ฉันอยู่แล้วมีฉันอยู่แล้วเลย กรุงเทพเจ้าดัง
เก็บสมบัติก่อน
เอาไว้ไม่มีอะไรปิดก็ไม่อยู่ได้เพราะยาโยมป้าเลยแหละ โดนไอ้นั่นอะไรนะไอ้พึ่งอ่ะนะรู้เลยเป็นตั้งแต่นั้นมาเปลี่ยนเลยร่างกายเปลี่ยนหมดเลย
เหรอ แพ้เลยเหรอ
มันโดนหน่อย
นั่นตกเลยนะ
หน่อยนึงก็เห็นผลนะ
โอ้โห
แล้ว เห็นว่าโยมเนี่ยฉันยาไม่งงไม่ง่วงไอ้ฉันฉันยาไปปุ๊บนี่ เหมือน เหมือนยาสลบอ่ะ
ไม่ดี อืม
มันแบบมันออกแล้วออกฤทธิ์ออกฤทธิ์ง่ายเลยนะ
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรหน่อยก็จะป่วยจะป่วยกันละ
ใช่
อืม
แต่ แต่พอเข้าใจมันมันก็
อายุมากๆก็จะนั่นกัน
พอเข้าใจมันก็อยู่ได้มันมันไม่ได้แบบนิดๆหน่อยๆเป็น แต่เราเหมือนคนเป็นเบาหวานนั่นแหละ
หันมาออกกำลังบ้างมีเวลา
พระมีจะได้ออกกำลังแล้วโอ้ยมันก็ได้ ยกของยกของมันก็ได้ออกบ่อย ส่วนใหญ่ก็ยกของนี่แหละ มันไม่ค่อยมีคนช่วย หาของ มีตัวแรกมันได้สิบแปดตัวหมา
สิบแปด
ตอนนี้เหลือสิบสามหรอ
หรือสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวหนึ่งตายเพราะการผ่าตัดบ้างตายเพราะผุบ้างตายเพราะ
อืม
หายไปเลยบ้าง ไม่เหลือแล้ว
ตกใจ โอ้ยผุนี่เขาก็ยังจุดกัน
มันแล้วแต่เจ้าภาพเจ้าของงานอ่ะ
อืม
มันจะว่าพระเขาไม่ค่อยแต่
ยุคนี้แล้วน่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นพระเขา
อันตรายอีก
เมื่อก่อนสมัยก่อนเขาใช้เพราะไล่ยุง ธูปแหละ
อืม
มันก็เลยมันเป็นความเชื่อกันมา มันเป็นเทียนหอมธูปหอมมันก็เลยใช้กันมา แต่แต่มันก็พอไปดู
อืมมันก็เบื่อบ่อยๆมันก็เบื่อ
พอดูพอดูเห็น น้ำตาลมันไหลก็ไม่อยากจะฉันบ่อยกาแฟซองแล้วบวกกับเรา ฉันอาหารฉันอะไรอีกมันคุมน้ำตาลไม่ยาก
อืม
แล้วแล้วบางทีน้ำตาลมันมีผลต่อเลือดไง
อืม
ฉันก็ปวดหัวไมเกรนบ่อยก็เลยไม่อยาก
อืม
มันรู้เลยว่าวันไหนฉันน้ำตาลเยอะมันจะ มันจะออกตาออกอะไรแล้วมันเรารู้
ใช่
มันจะปวดง่าย
บางที น้ำตาลเยอะ ต้องอดเอา อดต้องเลือกเอา
แล้วมันก็ดีเราอยู่เห็นความยงความอยาก
ดูไม่ไม่ไปไหนเลยนี่
มันอยากของมัน อย่างนั้นแหละมันตัวนี้มันรักสงบไม่ค่อยดื้อ
อืม
แต่แต่มันจะเก่งในการในฝูงอ่ะเหมือนเป็นจ่าฝูงคอยแบบถ้าเป็นน้องๆมันอ่ะมันเก่งข่มเขา
เหรอ เนี่ยนะ
แต่มันแต่มันไม่ใช่ตัวแบบมันข่มก็แค่ขู่แค่แบบเหมือนเป็น
ตัว อันนี้ตัวเมียไม่ใช่เหรอ
ตัวเมียก็เก่งแบบว่าหามง
อ๋อเป็นจ่าฝูงด้วยเหรอ
หามงหาหมัดหาอะไรน่ะ
โอ้เก่งเนาะ
แต่มันไม่ค่อยแบบกระโดดกัดด้วยกันอ่ะกัดหมาด้วยกันมันไม่ค่อยทำอย่างนั้น
อืม อืม เลย
อืม